ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับคำถามของป.3 ที่ถามในครั้งที่แล้วนะครับเนี่ยก็ถือว่า มีคำถามที่หลากหลายอยู่นะครับหลายคนก็ยังถามเรื่องไอ้รูปอันนั้นใช่ไหมครับสงสัยก็ตอบโดยรวมก็คือ เขาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วครับส่วนเรายังกำลังพัฒนาอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะพัฒนาขึ้นไปให้มันได้แบบนั้นนะครับก็ช่วยๆกัน รุ่นเราเนี่ยแหละครับจะเป็นรุ่นที่สำคัญรุ่นของนักเรียนป.3 เนี่ยเมื่อเราโตขึ้นเนี่ยสังคมมันจะพัฒนาขึ้นไปในระดับหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันพัฒนาประเทศด้วยนะครับรุ่นครูก็จะ นำร่องคอยสอนพวกเราไว้ให้นะครับ อ่ะ ส่วนเรื่องประเด็นอื่นที่ถามกันมาลองดูนะครับ เมื่อไหร่จะได้ใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเดิม ก็ ถ้าเราดูโควิดจากเราเทียบ reference ก็คือเทียบจากประเทศอื่นเนี่ย ก็มีแค่ไม่กี่ประเทศนะครับที่ยังใช้ชีวิตปกติได้ครับที่เห็นก็คือมี ซึ่งแต่ละประเทศที่มันใช้ปกติได้เนี่ยเขาเป็นประเทศที่ใหญ่อยู่แล้วเช่น อังกฤษสหรัฐอเมริกาอะไรทางแถบยุโรปเนี่ยแต่ว่าพวกทางเวียดนามหรือทางใกล้ๆกับเราเนี่ยก็ยังอีกนานครับครูว่าอีก1ปีนะครับถึงจะยังต้องใส่แมสกันอยู่ แต่เปิดเทอมอาจจะมีลุ้นต้นปีหน้านะครับรอดูรอฟังข่าวดีคิดว่านะครับ การรวบรวมข้อมูลแบบไหนที่นิยมมากที่สุดคราวนี้มาวิชาการแล้วนะครับเมื่อกี้ที่เราเรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วนี่มีหลายแบบที่นิยมมากที่สุดก็คือการสัมภาษณ์ครับ เพราะมันง่ายครับไม่ต้องเตรียมกระดาษไม่ต้องเตรียมข้อมูลไม่ต้องจดอะไรเลยครับแค่เข้าไปถามถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการสัมภาษณ์เนี่ยมีมากที่สุด เหมือนเนี่ยที่เราเวลาเราเรียนไม่เข้าใจครับแล้วเราถามครูเนี่ยก็คือการสัมภาษณ์นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นมันเลยนิยมใช้มากที่สุดเพราะมันง่ายที่สุด ทำไมมี2กรณีในการให้คะแนน ก็ บอกผู้ปกครองอย่างนี้ครับคืออันนี้ผู้ปกครองน่าจะถามนะครับ ไม่ใช่2กรณีในการให้คะแนนนะครับคือการให้คะแนนมีกรณีเดียวคือการเรียนแบบ on demand ซึ่งจะมีคลิปแล้วก็จะส่งแบบฝึกหัดซึ่งจะทำตอนไหนก็ได้ครูไม่ฟิกว่า จะต้องส่งภายในเวลานี้เพราะว่าเข้าใจนะครับเรื่อง ข้อจำกัดต่างๆแบบนี้ครับ แต่ที่ให้เป็นใบงานไป เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวช่วยแล้วกันนะครับไม่ใช่คนละกรณีกันเป็นตัวช่วยสำหรับคนที่ไม่สามารถ เข้าเรียนได้จริงๆนะครับคือจริงถ้ามันอย่างนั้นจริงๆเนี่ย คะแนนหายไปเนี่ยก็ติดต่อครูได้นะครับว่า เข้าเรียนไม่ได้จริงๆมีปัญหาตรงไหนบอกเป็นกรณีไปแต่ในกรณี ที่ให้คะแนนเนี่ยไอ้ตรงใบงานเนี่ยจะเป็นตัวช่วยเฉยๆและสำหรับคนที่เรียนแบบ on demand ตามปกติแต่ทำคะแนนได้ไม่ค่อยดีก็ทำใบงานนั้นเพื่อมาบวกคะแนนได้ครับเพราะฉะนั้นการให้คะแนนเป็นมาตรฐานเดียวกันครับไม่ต้องซีเรียสว่าแบ่งเป็น2กรณีทำแบบหลักก่อนครับถ้ามีปัญหาตรงไหนถามได้ครับ การรวบรวมข้อมูลจดใส่สมุดได้ไหมได้ครับเราจะจดใส่สมุดใส่อะไรก็ได้ขอแค่มันเป็นข้อมูลที่เรารวบรวมมาครับสำคัญมันอยู่ที่ข้อมูลส่วนอุปกรณ์เนี่ยเราจดตรงไหนก็ได้แล้วแต่เราสะดวกครับ การรวบรวมข้อมูลสามารถรวบรวมในแหล่งชุมชนได้ไหมครับได้ครับก็คือ แหล่งสมมุติเราอยากรู้ว่าชุมชนเราเนี่ย เขาประกอบอาชีพอะไรกันเขาเลี้ยงหอยหรือเลี้ยงกุ้งมากกว่ากันเราก็ไปจดบันทึกก็ได้ครับแล้วแต่ว่าเราต้องการข้อมูลแบบไหนครับผม ก็ประเภทของข้อมูลนะครับวันนี้ที่เราจะเรียนกัน <coughs> ก็ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ไม่ยากครับแต่ว่าอาจจะต้อง เนื้อหาเยอะหน่อย แต่ถ้าใครที่มองออกแยกได้เนี่ยมันก็จะง่ายมากซึ่งการเรียนในแบบวิดีโอเนี่ยมันก็จะมีข้อดีคือ เราสามารถย้อนกลับมาแล้วก็ไปตรงนี้ย้อนไปย้อนมาได้ให้เราจำได้ถูกต้องไหมครับเหมือนเวลาเราดูการ์ตูนหรือหนังที่ชอบอ่ะเราก็จะดูแต่ฉากนั้นเพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าใครที่แบบเนื้อหามันเยอะใช่ไหมครับถ้าใครที่จำไม่ได้จริงๆเนี่ย ก็ย้อนไปย้อนมาได้ครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก็ประเภทของข้อมูลทำไมเราต้องแยกประเภทก่อนเราก็มันก็เป็นข้อมูลเหมือนกันทำไมต้องแยก เวลาที่สมมุติว่า เรามีแอปพลิเคชันในโทรศัพท์เยอะๆเนี่ย นึกภาพตามนะครับ ครูไม่มีตัวอย่างให้ต้องขออภัยจริงๆมีแอปพลิเคชันในโทรศัพท์เยอะๆเนี่ยเราไม่รู้จะใช้แอปพลิเคชันไหนถูกต้องไหมครับเราไม่รู้ว่าจะใช้แอปไหนเนี่ยเวลาเราจะใช้แต่ละทีเนี่ยเราก็ต้องเปิดหา แต่ถ้าเราแยกเป็นโฟลเดอร์หรือเป็นหน้าไว้ว่าอ่ะโฟลเดอร์นี้หน้านี้คือ Delivery โฟลเดอร์นี้หน้านี้คือเกม โฟลเดอร์นี้หน้านี้คือเกี่ยวกับการเรียนอีกโฟลเดอร์นึงเกี่ยวกับโซเชียลมีเดีย ถ้าเราแยกแบบนั้นเนี่ยเราก็จะหาง่ายขึ้นข้อมูลก็เหมือนกันถ้าเราต้องการจะใช้ข้อมูลไหนเนี่ยถ้าเราแยกประเภทไว้เนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นครับ ข้อมูลประเภทที่1คือข้อมูลตัวอักษร ไอ้ที่มันมีเนี่ยที่ครูใส่ไว้เนี่ยก็อ่านได้นะครับแต่ครูจะให้จำง่ายๆเลยข้อมูลตัวอักษรคือ1ข้อความภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาอะไรก็ได้ที่เป็นข้อความ2คือ พวกตัวเลขที่มันไม่สามารถบวกลบได้เช่น ถ้าครูเอาเบอร์โทรศัพท์ของครูเนี่ย-1ได้ไหม มีใครเขาทำแบบนั้นไหม ไม่มีใช่ไหมครับไม่ได้ถ้าครูเอาทะเบียนรถของผอ.โรงเรียนบวก2ได้ไหม ก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าหลักไหนหลักหน่วยหลักสิบเพราะว่าแบบนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นตัวหนังสือตัวอักษรหรือตัวเลขที่ไม่บวกลบไม่ได้ คือข้อมูลตัวอักษร เช่นข้อสอบเนี่ยถ้าเราอ่านไปเนี่ยแค่มีคำว่าคอควายขึ้นมานอนหนูขึ้นมาก็ตีไปเลยว่าเป็นข้อมูลตัวอักษร ป้ายต่างๆตามท้องถนนถูกต้องไหมครับ ลองดูซิว่าข้อความเนี่ยไอเนี่ยภาพสีแดงๆเนี่ยมีข้อมูลตัวอักษรอยู่ตรงไหน อ่ะ ถูกต้องไหม iPhone 5 5 มันเป็นตัวเลขก็จริงแต่มันบวกลบไม่ได้ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเอา iPhone 5 เนี่ยคูณ 10 ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าออกมาก็เป็น ตัว i เราจะไปคูณ 10 แบบไหนอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำว่า iPhone 5C เนี่ย เป็นข้อมูลตัวอักษร Best Offer ทางซ้ายบนก็ใช่นะครับ อยู่ตรงนี้คำว่าเหลือเพียงก็เป็นข้อมูลตัวอักษรครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ข้อมูลตัวอักษรเข้าใจนะครับ เป็นข้อมูลที่ง่ายที่สุดแล้วครับ ข้อมูลตัวเลขคือข้อมูลอันนี้มันบอกตรงตัวเลยครับ คือข้อมูลที่มันมีตั้งแต่เลข0ถึงเลข9ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยเอ้ยเป็นเลขอาราบิกหรือเลขไทย นะครับ และมันสามารถเอามาคำนวณได้ เช่น ราคาสินค้าหรือคะแนนสอบ ราคาสินค้า เช่น สมมุติว่าราคา 80 บาท เราสามารถเอามาคิดได้ว่า 80 บาทเนี่ย ถ้าเราให้แบงค์ร้อยไปต้องทอนมา 20 นะ หรือเราเอา 80 บาท เราจะซื้อ 2 ชิ้น เราก็คูณ 2 ไปได้ คือจ่าย 160 บาท คะแนนสอบ เช่น เต็ม 20 เราได้ 9 เราก็เอามาคำนวณได้ว่าอีกกี่คะแนนถึงจะถึงครึ่ง หรือคำนวณได้ว่าเราได้มากกว่าเพื่อนกี่คะแนน แบบนี้นะครับจำนวนเงินก็ได้ เช่นนี่ ร้านชาบูเขาบอกว่า จากบุฟเฟ่เนี่ยจาก 319 เหลือ 289 289 ตัวนี้ก็เป็นข้อมูลตัวเลขครับ ข้อสอบถูกต้องไหมครับ ได้100คะแนนเต็ม อะไรประมาณนี้ 100%เต็ม ภาพ เดิมเห็นข้อมูลตัวเลขไหมครับ นี่ไง 15,700 ตัวนี้ก็เป็นข้อมูลตัวเลข เพราะมันลดมาจาก 27,700 27,700 ก็เป็นข้อมูลตัวเลขเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ เรามีข้อมูลตัวเลข 2 อัน ดูออกนะครับ ข้อมูลรูปภาพกับข้อมูลตัวข้อมูลตัวอักษรกับข้อมูลตัวเลข อันที่ 3 ข้อมูลรูปภาพ คือข้อมูลที่เป็นภาพในลักษณะต่างๆ ที่เราต้องใช้ตาในการมองเห็น เช่นภาพวาดภาพถ่าย หรือ ภาพข้อมูลรูปภาพเนี่ยกับรูปภาพต่างกันนะครับ รูปภาพเนี่ยจะเป็นรูปภาพอยู่เฉยๆแบบนี้ดูรูปภาพดูตัวที่ครูนะครับ อย่างนี้คือรูปภาพถูกต้องไหมครับ แต่ถามว่าการขยับไปขยับมาเนี่ยเป็นรูปภาพไหม ไม่เป็นครับ แต่เป็นข้อมูลรูปภาพเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าภาพจากวิดีโอใน YouTube จากในโทรทัศน์ในที่เขาฉายอะไรก็ตามแต่เนี่ย เป็นข้อมูลรูปภาพได้หมดเลย ถ้าเราสามารถมองเห็นด้วยตา โอเคไหมครับ วิดีโอจาก YouTube ก็ได้ รูปภาพก็ได้ อย่าสับสนกับคำว่ารูปภาพนะครับ เพราะอันนี้คือข้อมูลรูปภาพ และในอันนี้มีข้อมูลรูปภาพไหมครับ มีครับ นี่ไง สีต่างๆของ iPhone ตัวนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือข้อมูลรูปภาพนะครับ ต่อไป ข้อมูลเสียงก็คือเนี่ยถ้าสมมติใครใส่หูฟังฟังอยู่ เสียงของครูก็เป็นข้อมูลเสียง หรือเสียงเพลงที่ครูเปิดคลอเบาๆก็เป็นข้อมูลเสียง หรือเรียนอยู่แม่เรียกก็เป็นข้อมูลเสียง หรือใครที่แบบกำลังเรียนเลยบรรยากาศดีมากฝนตก กระทบลงที่หน้าต่างตึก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  เสียงฝนนั้นก็เป็นข้อมูลเสียง โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นข้อมูลเสียงคือเสียงที่จะได้ยินผ่านหูเราเอง โอเคไหม อ่ะ และรูปนี้มีข้อมูลเสียงไหมอ่ะลองเงียบแล้วลองฟังดู ไม่มีนะครับในรูปนี้ไม่มีข้อมูลเสียงแต่ถ้าในรูปนี้เป็นวิดีโอครูเปิดวิดีโอแล้วมีเสียงออกมาจากวิดีโออันนี้เป็นใช่แต่อันนี้ไม่มีข้อมูลเสียงครับ สุดท้ายข้อมูลอื่นๆอันนี้ก็รู้ไว้นะครับเช่นข้อมูลกลิ่นข้อมูลรสชาติหรือข้อมูลอุณหภูมิเช่นรสชาติเค็ม รสชาติเปรี้ยว ร้อนเย็นถูกต้องไหมครับกลิ่นหอมกลิ่นเหม็นอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นจำให้ได้นะครับข้อมูล4ประเภทที่กล่าวไปมีอะไรบ้างลองย้อนไปดู นะครับผม และ ทำแบบฝึกหัด